สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World War Z นะฮะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนานนะครับร่วมหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะวันนี้นะฮะเราก็มาถึงในช่วงที่เรียกว่าถึงจุดที่เราจะไม่มีคลิปจะลงนะฮะเราก็ต้องไปขุดเกมเก่าๆขึ้นมานะฮะหลังจากที่เรา record ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานแสนนาน วันนี้นะฮะเราก็ไปขุดเกมเกมหนึ่งนะฮะก็คือเกม World War Z นะฮะ episode ที่น่าจะประมาณ episode ที่ 10 ได้แล้วนะฮะ อยู่ในเนื้อเรื่อง Moscow นะ หลังจากที่เราปล่อยเคว้งคว้างมายาวนานอ่ะวันนี้เราก็ไปต่อกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่ ผ่านพ้นมานานอยากดูคลิปเก่านะฮะ ไปย้อนดูนะฮะ ใน part ที่ 9 part ที่ 10 กัน วันนี้มาชมกันต่อครับสำหรับ World War Z ชมกันได้เลยครับ เฮ้ย มันนานไปแล้วเนี่ย
เออนานไป
มาแล้ว
เยอะคนเยอะแล้วทำไมสามคนอ่ะ
เออทำไมสามคน
นานไปแล้วฟิวหลุดใช่ปะ
ไอ้หลุด
We need to get you inside.
ใช่ปะ
อีกหนึ่งคนที่หลุด
ออกออก
เออจริงด้วยฟิวหลุดเออฟิวหลุด
เจ๊ทำไม
นางสารเขานั่นเนี่ย
ดูเด่นหน้าตาไม่ยอมไปทำแผลเลย
ลุงมาคุยกับเขาหน่อยลุง
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยหน้าเป็นไง
ดูเจ๊เลือดอาบกว่าเดิมอีก
สิวแตกไงสิวแตก
แน่นอนเลย
ยิงตูดเลยเอา
The door should be on the left.
ฟิวแตก
วิ่งเจ๊เลือดไหลเต็มขางเกงเลย
We are not alone.
ไปหาผ้าไม้เอาผ้าไม้ให้เขาเลย จิบฝ่ายยุคซอมบี้จะเอาผ้าอนามัยที่ไหน
ระเบิด
จบ
How do we open this?
โอ้นี่ปืนลุง
เขาบอกว่าให้เข้าไปที่บังเกอร์เหรอเอ็นทราเอ็น
ใช่ป่ะ บ้องเนี่ยบ้องบ้องบ้องเก็บบ้องเอง
อีโบอีกแล้วอีโบ
โบอีโบ
อีบ้องอยู่อันไงเห็นปะ
รอบเดี๋ยวกำลังหิ้วกำลังหิ้ว
โบอีโบต้องมีของมันต้องมี เอาไม่มีใครเอาหรอก
เดี๋ยวนะต้องใช้ปืนไอ้นี่ก่อน ปืนมันโคตรแรง อยากจะบอกว่าปืนมันแรงมาก ดูดิยิงทีนึงเนี่ยบึ้มเลยเนี่ย
ให้ลงเก็บไว้ลงเก็บ
นี่นะเอาอีโบละ
เออ
เป็นหมอมันต้องไวหน่อย
มันกินแล้วมันกินแล้ว
ใครกรีดใครกรีด ใครกรีดเรียกหน่อย
เบื่อปืนลูกซองจริงๆไม่โดน
ใครกรีดใครกรีดใครกรีด ใครกรีด มีคนกรีดเหรอมีคนกรีดเหรอ กรีดเหรอกรีดเหรอ
ฟิลเดินเฉย
เอ้ยกรีดกรีดกรีด อ้าว
เออ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ๆบอกแล้วฟิลมันเดินเฉย
เกมเร็วมาก เกมเร็ว
เกมเร็วต้องทำใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 
เกมเร็วต้องทำใจนะครับ
เกมเร็ว
ก็เอ๊ะ ไม่มี เลยเลย มีให้รีกระสุนไหมเนี่ย
ๆต้องมีดิ เพราะตรงนี้น่าจะเป็นเวฟนะ
เป็นเวฟอีกแล้วเหรอ
อืมอืม
ทำไมไม่พูดอย่างยี่ห้ออื่นซูซูกิยามาฮ่าเลย
ลุงเขาไม่จ่ายแล้วลุง
Should be back here.
ถ้าเกิดเขาจ่าย
It's designed to be opened from the inside.
นี่ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับผม
เออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ฝันไปเถอะ
Someone take the high ground.
สปอนเซอร์จะบอกเยอะ แล้ว
Cover Dr. Petrova.
พวกเองอย่าหวังอะไรจะขั้นเลย
เอาด้วย
น้องน้องเอาให้ได้10,000 sub ก่อนนะน้อง
เออ
<laughs>
บอกได้เลยพี่
คุณทับมากกว่าคุณ พี่
This will definitely help.
เออ พี่พูดกับผมแบบนี้ต้องบอกว่าอนาคตเดี๋ยวถ้าผมถึง100,000 sub นะพี่อย่ามายุ่งกับผมนะนี่ ผมจะเล่นตัว
มีการหยิกเลยหยิกใส่
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็บอกอย่าเพิ่งหวังน้ำหวังหน้าไอ้หนม
เออ <laughs> ว่าแต่ตอนเนี้ยมาก่อนเถอะ
มาละ
มันแล้วมันแล้ว
ชิสชิส
I see a bomber!
เสียงอะไรก็วิ่งกูดิ
บูมเมอร์
ระเบิดระเบ
โอ้ย
บูมเมอิร์บูมเมอร์
ดระเบิด
เออ
โอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เออ
แล้ว
เออ เออ
ผีท่อแอร์ไม่ใช่ผีช่องนั้นท่อส้วม
ยิง
อีทอซัว
<laughs> พี่จอตัว
I'm reloading!
หายไปไหนเนี่ยไม่มีคนระวังหลังเลย
เออ
Today is a good day.
ทำไมวันนี้เราเหมือนเล่นไม่ค่อยแม่นเลยวะเนี่ยยิงไม่แม่นเลย
เออ
เออ
ไม่เหมือนไม่เคยเล่นอ่ะ
<laughs>
เออ
เราทิ้งมานาน
ใช่
ทิ้งนานเกินไป
บางทีก็สปอนตัวละครให้มันน้อยๆก็ได้จะแหลกเอา
เออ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 
สงสัยต้องไปใส่ซิลิโคนเพิ่มแล้ว
ใส่ซิลิ
น่า
Rest in
โคน
จะหมดละ
peace.
ซิลิโคนแห้งน่าจะแห้งหมด
ซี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 มันน้อยไปเหรอ
<laughs>
<laughs> ใส่ซิลิโคน
จะแห้ง
คนละซิลิโคนแล้วลุง
จะแห้งแล้วจะแห้งแล้ว
เจ๊ ไอ้
เพิ่มอีกกี่นาที
โอ้ยโดน
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยซิลิโคนเรานึกถึง1,000 ซีซีก่อนเลย
ต้องรีดต้องรีด
ต้องรีดต้องรีด
เออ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  โอ้ย
โอ้ย มาปะละปะละปะปูเฮ้ยแน่นชุดมา
ในชุดกระโดดไกลเลย
นั่น นั่นชุดกระเด้งไปแล้ว
โอ้โหวิ่งไปเลย
อืม
โดนเสียงระเบิดทีต้อง
ทำไมหูเยอะเหรอ
เออ
ไม่ต่อให้เลยเนี่ยงอนแล้ว
ไป เล่นไม่ถูก บางทีก็เล่นไม่ถูกเวลา
ไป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 ตามเจ๊ไป
ไปก็ได้ไม่ยุ่งแล้ว
ไป ตามเจ๊ไป
หลัง ให้เยอะ
Today is a good day. Bomber, watch out!
ตามเจ๊ไป เอ้ยมีเครื่องพ่นแก๊ส
ตรงประตูเจ๊ก็ไม่ปิด
เครื่องพ่นแก๊ส
โอ้ยโอ้ยยิงตัวโดดกระทืบมันกระทืบมัน
อุ้ย โอ้โหลุมฟันคนรุ่นฟัน
ไม่
กระทืบมันกระทืบมัน
ใคร
มันกันตัวท้องเลย
ซ้ำซ้
เออ นึกว่ายิงถังแล้วจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ใจ ใจเย็นลุงใจเย็น
Get in and close the door.
มันบอกเข้ามาแล้วปิด
We're not going
เข้ามาแล้วปิด
ประตูด้วย
anywhere for a
ประตู
เออ
while.
They'll hear us.
ไอ้พวกไม่ปิดประตู
เออ
อย่ายิงเจ
หน้าแหกหมดแล้ว
๊เจ๊อย่ายิงเจ๊เยอะดูเจ๊เลยเจ๊ เจ๊เลือดอาบ แล้วเนี่ย
Machines should not bear our sacred burden.
โอ้ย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 
Quick and painless.
เสียงอะไร
อ้าวไม่ใช่เหรอ
Seems merciful to me, Father.
อ๋อ
อยู่ข้างนอกอยู่
I'm in.
อ้าวปิด ประตูหนีอีก
I'll bring the plant back online and watch you from here.
ปิดประตูหนีเรา อ่ะ
Good luck
อ้าว
opening the hatch.
มันบอกว่ายิงยิงมากไปหน่อยไปรีบๆไปพวกเอง
เจ๊
Dr. Petrova,
เออ
this nerve agent,
เจ๊ทิ้งเรา
a cholinesterase inhibitor.
อ๋อให้ใครสายลุยก็ลุยไปเลย
We're vulnerable from above.
มีสาย ลุยหนึ่งคน
ปิดประตูได้ไหมอันเนี้ยปิดไม่ได้เหรอ
อ่ะลงมากันสิ อย่าให้วิ่งเกอร์
ยังนึกถึงเกม
อย่าให้วิ่งเกอร์
เกยกันเดียว ฟิว
ปล่อยไม่รอชาวบ้าน
If we are quiet, they won't notice us.
Rip is dead.
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอ้าอันนี้เป็นไร
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ออกมาแล้วเป็นไร
อย่าให้วิ่งเกอร์อยู่คนเดียว
โอ้โห ไม่อยากยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวยิงกันเอง
เออ
มันไม่มีเอ็กซ์ไลนะ
เอสไล
ไม่มีไม่มี
เดียว
เออ
เอ็กซ์เลย
There's a button for a lift at the end of the
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงแบบ
ลงลงลง
เอาแหกแหกแหก
เฮ้ย ใครนำล่ะใครนำใครจะนำดี
เออแทงนำ
ส่งฟิว ส่งฉีดยาให้ฟิว
ยาหมด
ไกด์ฉีดหน่อยไกด์
ฉีดไปแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไปแล้วเว้ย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  เออ อ่ะสับสับ
I called the lift.
โอ้ยเกือบตาย
อุ้ยอุ้ย มีผีช่องตรงนี้ด้วย เข้าไปอยู่ได้ยังไงวะ
ผีช่อง
ผีช่องเสา
นี่มันผีซอกตึกเหรอ
ผีเสาผีเสา
มันไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยดูดิ
Watch your back.
มาทางไหนกันวะเนี่ย
กรีดมันกรีด
ไอตัวสก
โอ้โหข้างบนมาเต็มเลย
I see a gas bag.
โอ้ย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 
ต้องรอ elevator มา
โอ้ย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 
ไอ้ตูม
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยแน่นชุดแน่นชุดแน่นชุด
เออกระทืบมันกระทืบมัน
ไปไปรีบมาแล้ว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 
ไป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  มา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 
เฮ้ย กระสุนทำไมหมดแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย มานี่การอยู่ทางนี้ฮัลโหล
ทางไหน
อยู่ทางนี้
ทางนี้ทางไหน
ทางไหนคือทางนี้
เข้ามาเข้ามา
ไหนวะ ไหนวะ
ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิลุยไปเลย
มียาป่ะ
โอ้โห
ไม่ยาคนละห่อด้วยกัน เหลือแต่ยาเส้นแล้ว
ขอหน่อยขอ หลอดหนึ่ง
โอ้ย
เอ้ย
เสียเวลาม้วนดิ
กระสุนกระสุนกระสุน
Supplies!
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เออสักพักหนึ่งก็จะวิ่งไปเก็บศพ
ทางนี้มาทาง จะบอกไปว่าทางนี้มีทางเดินข้างล่าง
โอ้
โอเคมาเลยมาเลย
เอาเหรอ
มาเลยมาเลย อ้าวไม่ใช่นี่หว่าทางนั้นมีอะไรอะไกด์
มีทางเดินลงข้างล่าง
มีของปะ
ไม่มีนะ
เฮ้ยไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวใครอะไกด์ไกด์ไอ้ฮิวอะฮิวอะฮิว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 เฉย ฮิวผิดฮิวผิด ฮิวฮิวผิด
กดเลย
I'm reloading.
กดเลย 1150
1150มาแล้วเข้ามา แล้ว
We've got auto turrets in here.
อ้าวใครจะไปจัดการไปจัดการเลย
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <chuckles>
เฮ้ยโอ้ขอ
เฮ้ย
A good war.
เปิดหอเปิดหอเปิดหอ
อ้าวมีมัน
ไกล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 
เฮ้ย
ไกลไกล นี่นี่นี่ออกการ์ดออกการ์ดเปิดประตู
ว่า เออ
เออ
ไปเปิดตรงไหนกันล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ข้างนี่ไงข้างนี่ไง
มีคนล้มมีคนล้ม
นี่นี่นี่ทางนี้มีทางนี้มีทางนี้มี
ไปเลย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 
เดี๋ยว
โอ้โ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
ห
คิวติด
โอ้ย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 
ลุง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  ลุง
<chuckles> ไอ้สองคนนั้นทำอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะตายเดี๋ยว
ลุง
ขอเลือดก่อนนะ
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิอย่าเพิ่งไปรอก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจ เอาของก่อน
รอเพื่อนก่อน
เออ
อ๋อเปิดหอเปิดหอ
เอาแล้วไปแล้ว
เออได้แล้วได้แล้ว
เอออ่า
ได้แล้ว
เอา
หนึ่งจึก
ลุงได้แล้ว
เวรกรรมแล้วฉันก็วิ่งมาเกอร์เลย
เออ
ดูก่อน
ไปกันไปกัน
โอเครอ เดี๋ยวรอกันได้
อันนั้นอะไรเปิดอะไรอ่ะเปิดชิงโชคก่อนเนาะ
ใช่
ไหนวะ ตรงไหนวะ
อะไรครึ่งข้างครึ่งข้างอะไรกันนะ
ทำอะไรกัน
ไปเลย
ไปเลย
เสียงเหมือนเสียงเหมือน โอ้ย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 น่าสงสารโอ้ย
เปิดห้อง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 
เปิดดิเปิดเปิด
ห้องเปิดห้อง
เปิดห้องเลยนะ
เปิดเปิด
<laughs> เท่าไหร่อะค่าห้องอะ <laughs> เปิดห้อง
ห้า
ชั่วคราวหรือค้างคืนคะ
<laughs> คลิปนี้มันทำไมมันแต่อันมันสอกจังเลย
เอ อไปโอ้โหเจอพยาบาลแจ๋ว
ไกด์พยาบาลไกด์ ไอ้นี่
ยังใช้ไม่หมดเลย
เฮ้ย MC
พยาบาลพยาบาล
ใครเอาเปล่า MC ใครเอาเปล่า
ไม่เอา
ฮิวฟิวฮิวฟิวฮิวฟิวดิฮิวฟิวฮิวฟิวไกลฮิวฟิวเลย
ฮะ อ๋อ
Let's give it a try.
อยู่เฉยๆนะ จึก
จื้อเข้าไป มานั่นมาน้อยได้ยามาแพมของดี
ไปก่อนแล้วแล้วก็โชคดีนะ
เออ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ดูเดี๋ยวไปแล้วดูแข
เอาไม่รอกันเลย
นตกลงมาข้างล่าง
ไปแล้ว
มากัน
ยามันดีอะยามันดี
ยังไม่ทันขาดคำ
เอาวุ้ม
ลุงบ้าลุงลุง
โอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้จะเลือกยิงตรงไหนก่อนเลยเนี่ยยิงไม่ถูกเลย
จะยิงคนแล้วจะยิงผี <chuckles> มันวิ่ง
แต่ยิงคนอาจจะแม่นหน่อย
เออ แม่นแต่ยิงคนแม่นไง ยิงคนแม่น
โอ้ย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  มันจะปิดประตูไหมเนี่ย
ด้านหลังหน่อย
ปิดประตูไหม
Assemble
More coming. Get to the next room and trigger the
เกือบ <laughs> เกือบยิงไม่ทัน
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยเดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง
ไปฉีดอะไรนะ
เฮ้ยไกด์มีคิดเอาเปล่าคิด
ที่เอาที่
ที่ถอวางเนี่ยเอาเปล่า
ไม่เอาเอาได้ดีกว่า
Let's do this the easy way.
ฉีดพ่นยาเลยป่ะ
พ่นยา
เดี๋ยวรอ
เอาแล้ว ลงนี่เพื่อนลงเลยไอตัวนี้เพื่อนลุงเลย มันเต้นท่าชาวนา
ไอ้นี่ ตื่นตื่น เผอิญว่า
เ
ทำซีรีส์อันนี้ไม่อยากจะตัดเป็นคลิปตลก ถ้าเป็นคลิปตลกก็จัดให้ได้
ลุงก็ตัดคลิปแยกเลย
นู่นดูไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวสองตัวนู้น มาเต้นอะไรกันอ่ะยืดยืด ยืดยืด ดูเด็สีใหญ่อะสีกำแพงใหญ่ เห็นนั่นอ่ะ
วันโลกแตกเราคงไม่เครียดหรอก
มาแล้ว
ดูเด็สีกันใหญ่เลยอึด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 
ไม่เคยดูพวกวงพังไงเขาจะมีพวกอะไรนะพวกฟังเพลงแล้วข้างมันจะโดดชนโดดชนนี้
ดูเด็น่ะดูใหญ่นะอึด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 
จัดการ
โอ้ยเหนื่อย
แก๊งชาวล็อก
กดเลย
กดเลยกดเลยกดเลย1150
1150
1150นี่ใช้ได้ทุกที่
เสียงอะไรอ่ะเอา
อะไรยาฆ่าเชื้อ
ให้มันเป็นสีชมพู
แอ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 
เอา
เรียบร้อย
เอาไอตัวนี้ทะลุมาได้ไงเนี่ย นี่เด็กยิงไว้ก่อนกัน
รอบคอบด้วยรอบคอบ
โก้โก้
เฮ้ยใกล้ถึงลง
ลงเฮบู
ปลากระป๋องแล้ว ตกลงอะไรกันแน่
กำลังเตรียมกันก่อนนะว่าจะเอาเฮบูบอยหรืออะไร
ลงต้มลงต้ม
เอาตกลงอะไรนะ
กันแล้ว
ปลากระป๋องนะ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในเฮบูบอยไม่ใช่ปลากระป๋อง ฟาดเองครับ
ลงเฮลบอยแล้วลงเฮลบอย
ดูสิ
กดเลยกดเลยกดเลย
เขาให้เรามาซ่อมใช่ไหมเนี่ย นะ
Active Con ใช่ลง
กดเลยแล้วกัน
เอาเลย
เอ้ยยังไม่ได้นี่เลย
เอา
ไม่ได้ตั้งป้อม
ยังไม่ตั้งป้อมเลย
ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
เรื่องนี้ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงฉัน เฮ้ยเอ้ย
ไม่ต้องห่วงฉันด้วยไม่ต้องกินกัน
เอ้ย เอ้ย
ต้องห่วงฉันยิงทิ้งหน้างึงงึง
อีอยู่แต่ว่าอีเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อีกดไปกดไป กด
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
อุ้ย
Fire fire
โอ้
มาเลยฟิวดูฝั่ง
ใครมา โอ้ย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 สำลอกสำลอก
อืมอืม
ไอ้ไงเฮลบอยมันไม่อร่อยอะสำรอกเลย
อืม
เควันเควันเควันไปต่อยกับใครอะ
อืม เควันก็มวยเด
KY
เฮ้ยวันโอ้โหถ้าไอ้ข้างบนมันตกมาใส่เราจริงๆแล้วมันจะยัง
KY
เควันนี่ลื่นเลยนะ
ไงวะเนี่ย
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใช่บอกว่าใช่ดิใช่ใช่ใช่
ลื่น เควายนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เอา KY ไปอัดจระบีลูกปืนล้อได้ไหม
เออ <laughs> คนละอันละ
ลื่นจะเราอีกอะ
อัดแค่จระบีลูกปืนล้อ
Rest in peace.
โอ้ยโอ้
เดี๋ยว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 
ย
อย่าอย่าอย่า หมอ แล้วก็หมอด้วยกันนะหมอ
กูบอกไม่ใช่หมอกูเป็นนักวิจัย
ชิบหายทำไมกูอยู่ใกล้ปุ่มทุกปุ่มเลยวะ
H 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 กดยัง H
เฮชูเฮชูเฮชู
กดแล้วกดแล้ว
โอเค
อยู่ใกล้แม่งทุกปุ่มเลย
บอกเลยว่าหมอเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างแล้ว
ใครมาเคาะอะไรแถวนี้
เอ เอเอ
เอเอใครใครใกล้เอใครใกล้เอ
ฟิวฟิวไอ้ไอ้ช่วยหน่อยเฮล
เป็นทุกอย่างจริง
รถเอ็ด ตก
เอ้ยระเบิดระเบิดแล้วโอ้โห ลงไม่ทัน
เป็นเด่นเลยตะกี้ ลุงถึงก็เมาเลยตะกี้
ๆ reload อยู่
วิ่งติดเมื่อกี้วิ่งติด
เอ้ยก็ไม่
สุดยาสุดยา
นั่นหลังโอ้โหหลังไม่มีใครตีเลย
Stand your ground.
อะไรวะอะไรวะอะไรวะเมื่อกี้มันว่าอะไร
เออ
K K Y K Y มาอีกแล้ว
เคสองเคสอง
เค ทู
K Y
เอ
K Y
อ
วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Somebody kill that screamer!
เมาตีนเมาตีน
กิมเมอร์
Screamer อยู่ไหนวะ
แล้ว
Screamer
เรียบร้อย
เจ้ โอ้ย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 ช่วยด้วยฮะโอ้มีคนจะข่มขืน
ให้ไปไหนอะ ไอทีมไอทีมไอทีม ทีมไอทีมทีม
ทีม ทีมเลยทีม
โอ้ย
เออ
ร้อย
แหมได้ต้มเหล้าสักที
ต้อง
พระเจ้า
ลงต้มเหล้ากันเลย <laughs> จากโรงงานปลากระป๋องมาบอยแล้วก็มาลงต้มเหล้า
เอาให้หมด
ต้มเหล้าเถื่อน
จบที่จบตรงนี้
เอาให้หมด